เคยรู้สึกเหมือนกำลังเดินหลงทางไหมครับ เราพยายามออกกำลังกาย พยายามคุมอาหาร แต่กลับไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนจนเกือบจะยอมแพ้ไป จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามีเข็มทิศที่คอยนำทาง มันคือข้อมูลง่ายๆอย่างน้ำหนักตัว รอบเอว หรือผลเลือด ข้อมูลไม่ใช่ตัวเลขที่น่ากลัว แต่คือภาพสะท้อนความพยายามของเรา คือแผนที่ที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เมื่อเราเริ่มบันทึก เราจะเห็นทุกการเปลี่ยนแปลง แม้น้ำหนักจะไม่ลดแต่รอบเอวอาจจะเล็กลง นี่คือกำลังใจชิ้นสำคัญที่บอกว่าเรามาถูกทางแล้วนะ และสำหรับทีมงาน ข้อมูลเหล่านี้คือหัวใจสำคัญ มันช่วยให้เราเข้าใจร่างกายของคุณมากขึ้น เพื่อปรับแผนให้เหมาะสมกับคุณโดยเฉพาะ ไม่ใช่การเดาสุ่มอีกต่อไป แต่คือการวางแผนอย่างมีกลยุทธ์ จากความท้อแท้ กลายเป็นความมั่นใจ จากการเดินทางที่มืดมน กลายเป็นเส้นทางที่ชัดเจน ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากสิ่งเดียว นั่นคือข้อมูล มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคนรักสุขภาพกับเรา อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราว